หนึ่งวิธีง่ายๆทำให้เขาคิดถึงคุณ จนอยากที่จะมาเจอคุณเร็วๆวันโค้ชชะเอมเคยทำสถิติอ่ะเราเรียกว่าการทำสถิติเนาะผู้ชายนะคะ แค่คุยกัน2วันผู้ชายจองตั๋วเครื่องบินมาเจอเลย นะคะอ่ะอันเนี้ยจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าวิธีง่ายๆเนี่ยเราทำแบบไหน 1. คุณต้องจำไว้ว่า คำพูดของคุณ หรือแม้กระทั่งคุณส่งต่อระบบแชทออกไป มันก็คือคำพูดในความคิดว่าคุณจะสื่อสารกับคนนี้ว่ายังไง wording คำพูดทำให้เขามาหาเรา 1. พูดดีไหม คำพูดที่ดีจะส่งเสริมให้คุณได้รับสิ่งดีๆ ดังนั้นทุกเรื่องที่คุณพูดจงเป็นเรื่องที่ดีในชีวิตของคุณ คุณจะพูดหรือแม้กระทั่งเขียนส่งแชทแต่สิ่งที่ดีเท่านั้นค่ะ สเต็ปถัดไปเมื่อคุณเริ่มพูดดีแล้ว คุณจะมองหาคนนั้นในด้านที่ดี ชื่นชมจุดที่ดีของเขาโดยอัตโนมัติเลยนะคะ ซึ่งเวลาที่คุณชื่นชมโดยอัตโนมัติ ผู้ชายเนี่ยเสพติดคำพูดของผู้หญิง โดยเฉพาะผู้ชายในแถบยุโรปผู้ชายตะวันตกนะโค้ชจะบอกเลยว่าภาพลักษณ์เวลาที่เขามองเอเชีย โดยเฉพาะสาวไทยเนี่ยเขามองในเรื่องของ 1. การ caring การดูแลห่วงใยใส่ใจ 2. ความสุภาพอ่อนโยนนะคะ 3. การทำอาหารเก่ง ซึ่งผู้ชายทุกคนใฝ่ฝันแบบนี้กันหมดเลย ดังนั้นเขาจึงอยากมีแฟนเป็นคนไทย แล้วที่สำคัญคือ มันดูแบบดูเด็กดูอ่อนโยนอะดูน่าทนุถนอมค่ะ ดังนั้นเนี่ยคือสิ่งที่ผู้ชายเชื่อมโยงในหัว แล้วบวกกับการที่คุณเป็นคนพูดดีออกไปนะคะ ผู้ชายจะคิดถึงแล้วอยากบินมาเจอคุณ แล้วเคล็ดลับของโค้ชเอมคืออีกอันนึงคือโค้ชจะบอกเลยนะ การที่คุณทำโลกภายนอกดีทั้งหมดแบบนี้ 100% แล้วสิ่งที่สำคัญคือ ความโชคดีเราเรียกว่า lucky ความโชคดีเราสร้างขึ้นได้ค่ะ สร้างด้วยจากการกระทำของเราการรู้สึกดีคิดดี แล้วที่สำคัญคือคุณต้องมูสิ่งที่เป็นพลังงานดีๆ ให้กับตัวเองอีกนะ เพื่อที่จะเสริมมันจะทวีคูณเลยในความโชคดีนะคะ คูณเป็น10เท่าให้กับคุณนะคะที่สำคัญคือ เวลาที่เราเสริมตัวเองในสิ่งนี้หรือแม้กระทั่งใส่หยกที่เสริมความโชคดีในเรื่องอะไรบ้าง ในโชคดีในเรื่องของความรัก โชคดีในทุกๆเรื่องที่เราต้องเผชิญหรือความโชคดีหลั่งไหลเข้ามาหาเราแบบนี้ค่ะ คุณจะกลายเป็นมนุษย์โชคดี เมื่อคุณเสริมมงคลหยกแห่งความโชคดี และที่สำคัญนะสำหรับสาวๆที่เดินเส้นทางสายฝอ โค้ชจะบอกเลยว่าในคลิปนี้โค้ชจะให้พิเศษกับคุณเลย คือนอกจากคุณจะได้รับความโชคดีแล้ว คุณยังจะได้อีบุ๊กที่เป็น หนังสือภาษาอังกฤษ สอนกับคุณฝึกอ่านระหว่างเลเวลที่ 1 2 3 อ่านได้ เป็นศัพท์ที่ง่ายเพราะโค้ชเอ็มคัดสรรมาสำหรับคนที่เริ่มต้น เวลาที่คุณเริ่มอ่านภาษาอังกฤษ คุณจะเริ่มฝึกตัวเองให้ชินสายตากับตัวเลขภาษาอังกฤษ กับตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ แล้วที่สำคัญคือให้คุณฝึกออกเสียง ในนั้นน่ะจะมีเทคนิคแล้วที่จะสอนให้คุณเก่งภาษาอังกฤษเอง คุณจะต้องไปอ่านตรงนั้นว่าคุณจะเก่งภาษาอังกฤษแล้วเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้เร็วอ่ะ คุณจะต้องทำยังไง มันจะเป็นเนื้อเรื่องที่ดำเนินเนื้อเรื่องสอดแทรกไปด้วยความรู้นะคะ ซึ่งมูลค่าของมันน่ะก็จะบอกเลยนะ มันแพงนะ ความรู้เนี่ยคือแพงนะคะ เอาไปแบบระดับหมื่นได้เลยนะ แต่วันนี้คุณแค่มูหยก แล้วคุณจะได้คอร์ส อีบุ๊กไปโดยปริยายฟรีนะคะสำหรับคนที่สนใจแล้วเป็นสายต่างชาติด้วยค่ะโค้ชหยกหนึ่งเส้นหยกนี้เมตตามหานิยมขั้นสูงนะคะ ที่มูชามูไปแล้วเนาะแล้วก็จะมีอีบุ๊กนะคะ ในเรื่องของการฝึกภาษาอังกฤษให้กับคุณด้วย โอเคไหมคะ ใครสนใจก็ทักแอดชะเอมมาได้เลยค่ะ